หมากหวายเนี่ย มันจะเป็นหน่วยของต้นหวาย ซึ่งต้นหวายเนี่ย เฮาก็กินได้ทั้งหัวของมัน หัวของต้นหวายเนี่ยสามารถที่จะเอามาเฮ็ดกับข้าวได้ ต้นหวายเนาะค่ะเนาะ หัวมันน่ะ ก็อาจสิเอามาแกง บางคนต้นหวายเนี่ยเพิ่นก็สิเอาไปแกงใส่ไก่ แกงใส่หมูจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าหมากมันนี่ก็คือเนี่ยค่ะ พอเวลาที่มันแก่ มันเป็นช่อออกมา มันเป็นหมากออกมา มันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือหมากหวาย เดี๋ยวสิกินเบิ่งค่ะว่ารสชาติมันสิเป็นแบบใด หมากหวาย เดี๋ยวเฮามาแกะหมากหวายชิมเบิ่งเนาะค่ะ ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด แต่ว่านี่ มันสิเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ นี่คือเนื้อของหมากหวาย พอเฮาชิมเบิ่งแล้วมันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิบอกรสชาติเบิ่งเนาะ นี่ มันสิออกฝาดๆ นิดนึง แล้วก็หวานหน่อยๆ เปลือกมันเนี่ยสิฝาด แต่ว่าเนื้อมันน่ะสิหวาน มันก็หล่อนออกมา เนี่ยค่ะ ตรงเนื้อตรงเนี้ยมันสิหวาน นี่เนื้อเนี่ยมันหวาน แต่ว่าเนื้อตรงนี้มันสิมีความฝาด นี่ค่ะ เนื้อนี่มันสิฝาด นี่เนื้อมันฝาด แต่มันก็กินได้คือกัน นี่คือหมากหวาย เป็นหมากไม้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ของคนไทบ้านเฮาเนาะ หล่อนกินไหน อันนี้ก็ออกเป็นยาม ออกเป็นยามของเขาคือกัน เพราะว่าต้นมันจั่งซี้ เฮาก็เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้เนาะค่ะเนาะ แกงก็ได้ ถ้าไปพ้อตามตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ จะเป็นตลาดนัดแบบว่า ตลาดนัดคน ตลาดนัดทั่วไปที่ขายอาหารอีสานพร้อมนี่ เพิ่นสิต้องมี ก็ลองไปซื้อมาชิมเบิ่ง เนี่ยค่ะ กินได้ ถ้าเห็นแบบเนี้ยค่ะ นี่คือเป็นผลไม้ที่สามารถกินได้ ก็คือหมากหวาย